ครับพี่สวัสดีครับ ครับ
พี่ครับทักทายสองสาวน้องอาร์มหน่อยสิครับ
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ ชื่อณเดชน์ครับ
แต่พี่นิกกี้บอกว่าพี่ยังไม่มีแฟนนะคะ
ยังไม่มีเลยเธอยังมียังอะ
ยังเลยเราก็มาหาคนแถวนี้
เราชอบคนที่แบบว่าเต้นเก่งๆเราเต้นนะเราดูหน่อยดิ ก็มองไม่ค่ะ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะ
กล้องไอพี่แป๊บนึงถือกล้องไอพี่แป๊บ
เยอะ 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 เยอะ
ชอบเลยอ่ะโอ้ ชอบคนตลกด้วย
ไม่ เออชอบเราจริงเหรอ
โอ้ยทำไมเธอน่ารักจังอ่ะเสื้อสีชมพูอ่ะ ชอบเลยอ่ะ
เสื้อชมพู น้องพี่ชอบ
ครับพี่
จริงๆนะชมพู่รุ่นน้องพี่กี่ปี
หนูหัวใจหนูว่างค่ะ
พี่หินหัวใจว่างไหมครับพี่หิน
หัวใจยังว่างครับคนข้างๆก็ยังไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่หินส่ง จุ๊บไปหน่อยส่งจุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บหน่อย
ได้ไหม ได้ อยู่ละ ใช้ไปไม่ต้องกิน
โอ้ย หมดแล้ว ไอ้น้อง
ผมอยู่ครับ
น้องคุยกันก่อนนะเดี๋ยวผีไปธุระก่อน
โอเคค่ะ
พี่คุยกับน้องไปแล้วไปธุระกัน FC ดีครับ FC
สวัสดีครับพี่
ต้องมีแข่งกันไหมว่าเฮ้ยคลิปนี้ฉันตัดต่อแล้วแบบยอดวิวเยอะอะไรเงี้ย
ไม่มีครับมีแต่ช่วยกันครับ
อืม เช่นแบบปั่นเอ้ยแพ้คนที่หนึ่งแล้วจะแพ้อีกแล้วทุกคนทุกคน
ถ้าคลิปไหนโดนด่าเยอะก็ต่างคนต่างอยู่ครับ
<laughs> ร้องแล้วค่ะ ร้องแล้ว คุณพัดชอบผู้ชายเกาหลีคนไหนอ่ะ
คุณพัดชอบผู้ชายเกาหลีคนไหน ซอนเนื้อมิน
จริงเหรอคุณพัดชอบซนฮึงมินเหรอ
คุณจะไปแล้วปะเนี่ย
จะไปแล้วค่ะแต่อยากรู้ว่าคุณพัดชอบผู้ชายเกาหลีคนไหน
เนี่ยถามเขาดิถามเขาอีกรอบ
คุณพัดชอบผู้ชายเกาหลีคนไหนคะ
เขาพิมพ์ตอบยัง
อ้าวแล้วเขาบอกเขาชอบผู้ชายเกาหลี
เออเขาไม่ชอบผู้ชายเกาหลีเขา
อ้าวเราชอบผู้ชายเกาไหน
เกาเหลา
<laughs> แล้วชอบผู้ชายแบบไหนคะคุณพัด
นี่ก็ถามอีกแล้วเนี่ย
ชอบผู้ชายแบบไหนคะหรือว่าไม่ชอบผู้ชายเลย
ไอ้คำตอบนี้คุณตอบได้ไหมล่ะ คำตอบยังล่ะ
ไม่ เออตอบดิ
อะไรอ่ะเกาไหนเป็นไง
เขาตอบยัง
ทำไมอ่ะแอบชอบคนในออฟฟิศเหรอคะ
ถาม
ชัวร์เลย
พูดอะเขาพูดคำสุดท้ายอะ
คำสุดท้ายที่คุณพูดเมื่อกี้อะนั่นคือคำตอบ
ชอบผู้ชายในบริษัท เหรอ <laughs> โอ้แอบชอบผู้ชายในบริษัท
<laughs> ก่อนหน้านี้คำสุดท้ายที่คุณพูดอ่ะ
ชอบผู้หญิงเหรอ
ฮะ
เขาชอบผู้หญิง
ฮะ
เขาชอบผู้หญิงไง
ไม่ใช่
เอ้า เกาไหน
ไม่ใช่ หรือว่าเขา
ชงฮุนมินเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วถ้าชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
อ่าต่อไป อะไรนะ
ชอบผู้หญิงแบบไหน เบฟผู้หญิงมีเบฟหาเบฟให้เขาก่อน อุ้ย เขาบอกว่าแบบนี้เขินอะ ป๊อกแป๊กสองฮ่าฮ่าฮ่า ชี้ให้เธอทั้งใจ คุณหินคุณตกอันดับอีกแล้ว
ไม่เป็นไรผมเบ้าไปหมดแล้วตอนนี้สมองผมไม่ไหวแล้ว
เบา เบาคืออะไรเบาอะไรคือเบา
เบาเบาเบา
โอ๊ยพี่ไม่อยากแพ้พี่ขอชนะรอบหนึ่งได้ไหมอะเดี๋ยวหนูจะไปละ
เอาเอาเอามามามานี่ไงแป้งแข่งอยู่เนี่ย ใช่นี่แข่งอยู่
blank ชี้ให้เธอทั้งใจ
แบงเบาบัง คือตอนนี้หูข้างขวาเนี่ยฟังคุณหูข้างซ้ายนี่ฟัง จอย
ไม่แล้วคุณพัดไม่มีสเปคผู้หญิงเลยเหรอ
อ๋อผมกำลังตั้งใจฟังไอ้นี่อยู่